มาจากเมืองเออในช่วงเวลาที่เขามีอายุถึง75 ปีพระเจ้าทรงเรียกเขาในวันที่เขาไม่มีลูก อายุ75แล้วไม่มีลูกก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีนะครับแต่พระเจ้าว่าจะมีเอาไปมาอายุ101ค่อยมีนะครับนั่นไม่มีความหวังอะไรเลยไม่ใช่ความเพียบพร้อมไม่ใช่คนที่มีลูกดก มากมายแล้วพระเจ้าจะใช้ครอบครัวที่โอ้โหมีบริวารย่านเครือมีลูกมีเต้าเยอะแยะเหมือนคนสมัยก่อนมีลูกเยอะๆเพราะว่าจะเป็นคนที่จะได้ทำไร่ไถนาหรือจะเป็นคนที่เป็นต้นของเรี่ยวแรงกำลังแล้วเราจะรักษามรดกอะไรต่างๆไว้ได้แต่อับราฮัมไม่ใช่ เริ่มต้นมีแต่บริวารข้าทาสและฝูงอูฐแล้วก็รวมถึงทรัพย์สินในถิ่นทุรกันดารที่ต้องเล่ร่อนเขาเล่ร่อนไปนะครับเราไม่เห็นอนาคตเลยว่าแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นเป็นแบบไหนพระเจ้าไม่ได้เรียกคนที่มีความเพียบพร้อมเขาไม่มีแผนที่ เขาไม่มี GPS และไม่มีเข็มทิศนำทางแต่เขามีพระเจ้านำทางและเขารู้ว่าพระเจ้านำเขาวันต่อวันก้าวต่อก้าวเขาไม่ได้มีเป้าหมายที่บอกว่า เดินไปอีก5 ปีเดินไปอีก5 วันเดินไปอีก5 เดือนเขาไม่รู้แต่เขาเดินไปด้วยความเชื่อเขาจึงถูกเรียกว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อเขาไม่มีหลักประกันอันใดเลยว่าเขาจะถูกการันตีไม่ได้ซื้อกรมธรรม์ใดๆเพราะสมัยนั้นคงไม่มีนะครับว่าชีวิตบั้นปลายเขาจะได้รับ การอวยพรจนมีความมั่งคั่งสืบต่อไปยันลูกยันหลานแต่เมื่อเขาเดินกับพระเจ้าพระเจ้าอวยพรให้เขามีทรัพย์สินมากมายให้เขามีมรดกให้เขาสืบทอดความเชื่อในพระเจ้าไปยังรุ่นสู่รุ่นจากคนเพียงหยิบมือเดียวพระเจ้าสร้างผ่านคนนี้ชายคนนี้ที่ไม่มีความเพียบพร้อมให้เป็นบรรดาประชาชาติมากหลาย พี่น้องนี่เป็นตัวอย่างที่บอกกับเราทั้งหลายว่าวันนี้พระเจ้าองค์เดียวกันพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและยาโคบพระเจ้าของอิสราเอลและพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันถ้าพระเจ้าองค์นี้อยู่ที่นี่เรานมัสการพระองค์พระเจ้าองค์นี้อยู่ในนี้อยู่ในเราพระองค์จะทรงทำการของพระองค์อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน ผมชอบเอเมนดังๆครับ พระเจ้าจะทำอย่างแน่นอน ไม่ได้ปลุกระดมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับกับพระคำของพระเจ้าว่าพระองค์จะทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนพระเจ้าบอกเพียงว่าจงออกไปจากบ้านเมือง บิดาของเจ้าเขาก็ออกไปก้าวไปโดยความเชื่อกับพระเจ้าวันนี้ให้เราก้าวไปกับความเชื่อเหมือนตัวอย่างของท่านอับราฮัมนะครับในหอเกียรติยศก็มีชื่อท่านอยู่นะครับว่าท่านได้เดินกับพระเจ้า ท่านมีการทรงเรียกครับท่านมีการทรงเรียกท่านไม่ได้มีความเพียบพร้อมก่อนที่จะเดินไปกับพระเจ้าแต่นั่นเองเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเลียนแบบได้เราไม่ใช่คนเพียบพร้อมเราไม่ได้มีคุณสมบัติเลิศล้ำเลิศอะไรมากมายใดๆเลยนะครับแต่เรามีพระเจ้าผู้ทรงประเสริฐและพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่อยู่กับเรานั่นเอง ให้เรายอมรับว่า พระเจ้าเริ่มแล้วนะครับเริ่มในชีวิตของคุณและคุณและคุณและผมด้วยประการที่สอง ในประการแรกนะครับพระองค์จะรับผิดชอบขอดูพระคัมภีร์ข้อที่อยู่ตรงกลางเลยครับ อับราฮัมมีความเชื่อฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านออกเดินทางไปยังที่ซึ่งท่านจะรับเป็นมรดกท่านได้เชื่อฟังและได้เดินออกไปโดยหารู้ไม่ว่าจะไปทางไหนนั่นเป็นข้อที่ผมเนี่ยอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ว่านี่คือการดำเนินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อและพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นหรือกระทำการดีนั้นพระองค์จะทำต่ออย่างต่อเนื่องพระเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รับผิดชอบเมื่อพระองค์เริ่มแล้วพระองค์จะกระทำให้สำเร็จพระองค์เป็นพระเจ้าที่รับผิดชอบเห็นด้วยบอกอาเมนครับ พระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบ อันนี้เป็นคำพูดที่ชอบเหมือนกันนะครับว่าพระเจ้าองค์นี้รับผิดชอบได้ถ้าพระเจ้าเป็นผู้ประทานฟ้าฝน ประทานเมฆหมอกประทานพระพรมากมายพระองค์ควบคุมทุกอย่างได้พระองค์ก็ควบคุมพระพรได้พระองค์รับผิดชอบได้ชีวิตเล็กๆอย่างเราไม่เกินกำลังของพระเจ้าที่พระองค์จะรับผิดชอบพระองค์รับผิดชอบได้แน่นอนประการที่สองเหตุผลประการที่สอง พระเจ้าทรงทำแม้คนนั้นไม่สมบูรณ์ เราไม่ต้องรอให้ตัวเราสมบูรณ์ แล้วก็บอกว่าพระเจ้าหยิบผมไปใช้เหอะผมเนี่ยเป็นคนสมบูรณ์ผมเป็นคนดีเลิศผมเป็นคนที่มีประสบการณ์ผมเป็นคนที่ พระเจ้าถ้าพระองค์ได้ผมนะ งานของพระองค์สำเร็จแน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่อย่างนั้น มาดูด้วยกันนะครับ พระเจ้าเรียกคนที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ โมเสส คนที่ไม่มีทักษะเลิศนะครับหรือคนที่ ไม่ได้ดูดีพร้อมหรือเป็นคนที่ไม่ได้ 100% จริงๆนะครับตัวอย่างโมเสสในพระธรรมอพยพบทที่4นะครับข้อ10ถึง13โมเสสคือท่านที่อยู่ในรูปนะครับเป็นคนที่อยากจะลืมอดีต ลืมชีวิตในอดีตโดยการหนีออกไปไปให้ไกลที่สุดและเป็นเริ่มต้นครอบครัวไปเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วไม่อยากให้ใครจดจำอดีตของเขาเลยหลายคนในปัจจุบันนี้อยากจะทิ้งอดีตอยากจะไม่ให้คนลืม ลบ Facebook หรือว่าลบประวัติเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่ออีกเปลี่ยนนามสกุลแล้วเปลี่ยนนามสกุลอีกพยายามลบ ตัวตนของตัวเองออกไปไม่ให้คนจำได้เพราะอยากจะลืมสิ่งที่อยู่ในอดีตจากความผิดพลาด โมเสสก็เป็นคนนั้นเหมือนกันนะครับที่ เขาหนี แต่ไม่ใช่มนุษย์ตามเขากลับนะครับพระเจ้าตามเขากลับพระเจ้าเรียกเขากลับเมื่อเขาได้เผชิญหน้ากับพระเจ้ามีการสนทนาพูดคุยกันเขาบอกกับพระเจ้าว่าเขาพูดไม่เก่ง ข้าพระองค์พูดไม่เก่ง ข้าพระองค์ไม่เหมาะ ในภาษาบางภาษาบอกข้าพระองค์เป็นคนไร้คารม มีนักศาสนศาสตร์นะครับ ก็พยายามค้นหาว่าทำไมท่านโมเสสผู้ยิ่งใหญ่ถึงบอกว่าตัวเองพูดไม่เก่ง ถึงบอกว่าเป็นคนที่ไม่มีทักษะในการพูดหรือพูดได้ไม่คล่อง ก็มีหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็มีอาจารย์ในโรงเรียนพระคัมภีร์ก็พยายามบอก และสอนเราว่าอาจจะเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ผมจะไม่ลงในรายละเอียดถึงเนื้อเรื่องนะครับแต่ผม ก็อนุมานได้ว่า น่าจะเป็นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเป็นอุบัติเหตุในวัยเด็กของโมเสสทำให้ลิ้นมีปัญหาทำให้ไม่สามารถที่จะใช้เปล่งเสียงและมีเสียงไพเราะได้เขาจึงบอกว่าข้าพเจ้าพูดไม่เก่งข้าพเจ้าไม่เหมาะเพราะการที่จะต้องไปยืนต่อหน้าฟาโรห์การที่ต้องนำชนชาติอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องใช้คำพูด ตรงนี้ก็มีบทเรียนด้วยนะครับถ้าเราไม่เก่งหรือเราไม่เหมาะพระเจ้าก็จะเตรียมคนมาเป็น ผู้ร่วมรับใช้กับเราเราอาจจะ ไม่มีเสียงเหมือนนกไนติงเกลนะครับหรือไม่มี คำพูดที่สวยหรูไพเราะแต่เรามีพระเจ้าเอเมนนะพี่น้อง แต่เรามีพระเจ้าที่อยู่ด้วยเราไม่ได้เล่นดนตรีเป็นทุกชิ้นแต่เรามีทีมนมัสการ support เราแค่นั้นก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วโมเสสก็มีพี่ชายในการที่จะมา support หรือสนับสนุนงานรับใช้ของเขาแต่สุดท้ายแล้วแต่โมเสสยังบอกว่าพระเจ้าส่งคนอื่นไปเถอะเขายังพูดอย่างนั้นด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าพระเจ้า ไม่ได้ใช้หรือเน้นคนที่ สมบูรณ์แม้คนนั้นไม่สมบูรณ์มีความบกพร่องมีความจำกัดมีข้อจำกัดมากมายแต่ถ้าคนนั้นรู้ว่าพระเจ้าทรงสร้างเราใหม่จากข้างใน พระเจ้าจะอดทนในการสร้างเรา พระเจ้าให้เวลา40ปีกับโมเสสในการอยู่ในวังพระเจ้าให้40ปีต่อมาในการอยู่ในถิ่นทุรกันดารและพระเจ้ารู้ว่าพร้อมและ80พระเจ้าจะใช้เขาในการนำชนชาติอีก40ปี พระเจ้าไม่หมดหวังในคุณ พี่น้องบอกตัวเองอะพระเจ้าไม่หมดหวังในข้าพเจ้านะครับ พระเจ้าไม่หมดหวังในข้าพเจ้า เพราะนั่นคืองานของพระเจ้าพระเจ้าไม่ทิ้งงานพระเจ้าจะทำงานของพระองค์ต่ออย่างต่อเนื่องในชีวิตของเรา พระเจ้ารู้บั้นปลายว่าคืออะไรด้วยพระเจ้า ไม่ได้รีบเร่ง ไม่ได้เร่งรัดแต่เราเป็นคนเร่งรัดเราเป็นคนรีบเราอยากเห็นภาพสำเร็จไวๆแต่ในเวลาของพระเจ้าแล้วนั้นพระองค์ทำงานอย่างลึกๆทำงานอย่างภายในและค่อยๆสร้างขบวนการการสร้างเกิดขึ้นภายในทุกๆวันเมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าเมื่อเรานมัสการเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าพระคำของพระเจ้าตัดแต่งเราจากภายใน ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเนี่ยนะครับพี่น้อง เป็นฤทธิ์อำนาจอันไม่จำกัดในการสร้าง กาลปะจักรวาล สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในมหาสมุทรในทะเลบนภูเขาในป่าสร้างแม้กระทั่งแมงหวี่แมงวันตับไตไส้พุงของแมงหวี่แมงวันพระองค์ปั้นสร้างหมดพระองค์ทำให้สิ่งเหล่านั้นเคลื่อนไหวได้บินได้และพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจพอที่จะเปลี่ยนเราจากข้างในพระเจ้าสามารถเปลี่ยนมนุษย์ ได้เพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้าง คนที่สร้างอะไรเขาก็มักจะมีคู่มือในการเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้ดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นนะครับในภาษา คนสมัยใหม่เขาเรียกว่า เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆหรือ up version นะครับสามารถ up version เราให้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ได้เราสามารถจะถูกสร้างใหม่จากภายในได้โดยพระเจ้าพระเจ้าจะอดทนกับเราพระเจ้าจะไม่เบื่อเราว่าบอกว่าพอเถอะ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ทนแล้วไม่สร้างแล้ว สร้างไม่ได้แล้วไม่พระเจ้าไม่บอกอย่างนั้นพระเจ้ามีความหวังอยู่เสมอพระเจ้าจะสร้างคุณขึ้นใหม่คุณจะใหม่ขึ้นทุกวันเอเมนนะพี่น้องเอเมนไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ยังใหม่ได้ บางคนบอกฉัน70แล้วฉันไม่ใหม่แล้วมั้งยังใหม่อยู่พี่น้องยังสร้างได้อีก80แล้วก็ยังสร้างได้อีกพระเจ้าสร้างเราจากภายในให้เราพัฒนาจากสง่าราศีหนึ่งสู่สง่าราศีหนึ่งผมเคยถามผู้รับใช้พระเจ้าว่า ทำไมชอบพูดจัง ไม่โตไม่โตไม่โต พี่น้องเคยได้ยินไหม ทำไมไม่โต ไม่โตสักที จะให้โตไปถึงไหนเนี่ยโตขนาดนี้ไม่โตกว่านี้แล้วมั้งผมไม่ได้พูดถึงกายภาพพี่น้องแต่ว่าถึงโตจากข้างในเราจะโตขึ้นจนสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น ผมมีอาเมนอยู่2คนนะครับเห็นด้วยบอกอาเมนครับ ต้องส่งสัญญาณก่อนนะ เห็นด้วยบอกอาเมนนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำข้อคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าพระเจ้าทรงทำ และพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่ทิ้งงาน งานบางอย่างอาจจะมีเงินไม่พอ ทำไม่ได้ซ่อมรถอาจจะไม่มีอะไหล่หรือแล้วประกอบกับไม่ได้ช่างอาจจะทิ้งงานและทำไม่จบ งานก่อสร้างบางอย่างนะครับอาจจะทำไม่เสร็จ แต่พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าที่ทิ้งงาน นะครับไม่ใช่พระเจ้าที่ทิ้งงานประการที่3ครับขอดูประการที่3ขอโทษนะครับไม่ได้สื่อสารประการที่3พระเจ้าไม่ทรงทิ้งงานแม้เราล้มเหลว เคยมีคนบอกอย่างนี้นะครับพี่น้อง มองไปที่คนในเซลล์นะครับ มองไปที่คนรอบข้างมองไปที่คนรอบตัวมีป้ายติดไว้อยู่เสมอว่า ขออภัย ในความไม่สะดวก กำลังก่อสร้างยังไม่สำเร็จ ขอช่วยอดทนกับฉันด้วย พี่น้องอยากให้ใครเอาป้ายมาแปะข้างหลังเราไหมครับว่าเรายังสร้างไม่เสร็จสักทีนะขออดทนด้วย มนุษย์อาจจะทนกันไม่ได้แต่พระเจ้าทนได้แล้วพระเจ้าไม่ทิ้งงานว่าหยุดแล้วไม่เอาละไม่สร้างแล้วพอกันทีสาธิตพอละ ไม่สร้างเธอแล้วเธอใช้การไม่ได้ ไม่ใช่ครับพระเจ้าไม่ทำอย่างนั้น คนหนึ่งที่ ล้มเหลว และได้พูดว่า ถึงคนอื่นจะทิ้งพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ทิ้ง คำพูดนี้เป็นคำพูดของใครครับนักพระคัมภีร์ เป็นของเปโตรนะครับเปโตรบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนในรูปนะครับข้าพเจ้า แม้คนอื่นจะทิ้งพระองค์ไป แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งอยู่ในมาระโกบทที่14ข้อ29แล้วบอกว่าเปโตรทูลพระองค์ว่า แม้ว่าทุกคนจะทิ้งพระองค์แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์ผ่านไปเวลาไม่นานไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาทำอะไรพี่น้อง ปฏิเสธพระอาจารย์3ครั้ง นั่นคือคำว่าล้มเหลว บางคนอาจจะบอกว่า จบแล้วนาย จบแล้ว คงไปต่อไม่ได้แล้วพระเจ้า จบแล้วครับหัวหน้าจบแล้วครับงานเราไปต่อไม่ได้แล้วมันล้มเหลวความล้มเหลวเกิดขึ้นจาก มนุษย์ man error หรือมนุษย์ใช้การไม่ได้ ระบบทุกอย่างดีหมดแต่มนุษย์ล้มเหลวคงไปไม่ได้ ในการทำงานต่างๆอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับเราหมดโอกาสเราไปต่อไม่ได้ด้วยความผิดพลาดของผู้นำ บางคน หรือบางสิ่งบางอย่างแต่พระเจ้าไม่ใช่หลังจากพระองค์ฟื้นคืนพระชนพระเยซูได้เข้ามาและถามกับเปโตรว่าเจ้ารักเราหรือ ให้เราเริ่มต้นจากตรงนั้นถ้าปี 2025 ผ่านมาเราล้มเหลว ใช้การไม่ได้ อ่อนแอ ผิดหวัง ไม่เป็นที่ประทับใจของหัวหน้างานไม่เป็นที่ประทับใจของผู้นำหรือใครก็แล้วแต่ให้เราลุกขึ้นแล้วเริ่มต้นจากจุดนั้นและก้าวเข้าสู่ปี 2026 ด้วยความรักของพระเจ้าปีนี้ปีแห่งการเข้าสนิทในพระคำปีหน้ารับใช้ด้วยความรักเราจะก้าวเข้าสู่ปี 2026 ด้วยชีวิต เยี่ยงท่านผู้รับใช้พระเจ้าท่านนี้ว่าความรักของพระเจ้าจะโอบอุ้มเราความรักของพระเจ้าจะประคับประคองเราความรักของพระเจ้าจะนำเราต่อและความรักของพระองค์จะไม่หยุดในชีวิตของเราพระองค์จะเทความรักของพระองค์มาและพระองค์จะเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนที่ใช้การได้เราจะไปสู่แผนการความสำเร็จของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเริ่มต้นในเราแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จเอเมนนะพี่น้อง อย่าบอกว่ากิจการนี้ ยกเลิกกิจการแล้วไม่มีแล้วไม่มีสาธิตตรงนี้แล้วไม่มีผู้รับใช้พระเจ้าที่นี่แล้วไม่ความผิดพลาดมีแน่นอนพี่น้อง พี่น้องยอมรับไหมความผิดพลาดมีแน่นอนเราเคยผิดพลาด แต่ความผิดพลาดตรงนั้นทำให้เราเรียนรู้เราไม่ได้จมแล้วนอนนิ่งและกองเป็นผ้าคีริ้วไร้ค่าอยู่ที่มุมห้องแล้วบอกว่าพอแล้วเลิกแล้วพระเจ้าไม่ใช้เราแล้วไม่พี่น้องกลับมาในความรักของพระเจ้ากลับมาในการฟื้นฟูใหม่ ฟื้นฟูชีวิตเราภายในใหม่พระเจ้ายังไม่หมดหวังในเราพระเจ้าไม่มีวันที่พระองค์จะหมดหวังหรือสิ้นหวังในท่านและผมเอเมนนะพี่น้อง พระเจ้าไม่มีวันหมดหวังในคุณ เวลาเราพูดพระเจ้าไม่มีวันหมดหวังในคุณพี่น้องก็จะอาเมนแต่พอพระเจ้าไม่มีวันหมดหวังในคุณเราก็จะอาเมน เป็นเช่นอย่างนั้นนะพี่น้อง <laughs> แต่มันก็ดีนะครับเป็นการกระตุ้นแล้วก็เป็นการรู้สึกว่าใช่คำว่าอาเมนว่าเห็นด้วยเป็นอย่างนั้นยอมรับเลยสิ่งที่ผู้พูดพูดหรือพระคำของพระเจ้าประทับตารับรองพระเจ้าไม่เคยหมดหวังในเราให้เราลุกขึ้นมาในปี 2026 นี้เราจะเห็นผู้รับใช้พระเจ้าสมาชิกลุกขึ้นมาและตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าและรับใช้ด้วยกันอย่างเต็มที่อีกปีหนึ่งด้วยเอเมนนะครับพี่น้องประการสุดท้ายประการที่4เหตุผลประการที่4พระเจ้าทอดพระเนตรที่ปลายทาง เพราะว่าอะไรพระองค์เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายพระองค์เป็นปฐมและอวสานพระองค์รู้ปลายทางของชีวิตของเราแต่ละคนพระองค์รู้ว่าสถานการณ์วันนี้มันอาจจะดูมีคลื่นลมแรงมีภัยพิบัติมีการสูญเสียมีน้ำท่วมมีภัยสงครามมีภัยเศรษฐกิจมีการเลิกกิจการมีตกงานพระองค์รู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบนี่ไม่ใช่ปลายทางปลายทางมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นชีวิตของโยเซฟ โยเซฟเริ่มต้นชีวิตที่ดีนะครับในครอบครัวที่มีคุณพ่อรักแล้วก็อยู่ท่ามกลางพี่ๆที่เป็นรุ่นใหญ่และโตกว่าเยอะ แต่เหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นในสถานการณ์ชีวิตของท่านโยเซฟ ท่านถูก พี่ๆขายไปเป็นทาส อย่าเรียกว่าถูกทรยศก็ได้ ถ้าเราถูกหักหลังหรือถูกทรยศหรือถูกคนใกล้ชิด คนก็ เป็นญาติสนิท